วันนี้เพื่อนญี่ปุ่นในออฟฟิศพิชามาถามนะคะว่าเมืองไทยเนี่ยไม่มีกฎหมายเรื่องการติดตั้งป้ายหาเสียงหรอ คือนางไปเจอป้ายหาเสียงผู้สมัครผู้ว่าแล้วตกใจในความใหญ่ของป้ายแล้วก็ความรกกีดขวางทางเท้านะคะ เพราะว่าที่ญี่ปุ่นน่ะจะมีพื้นที่สำหรับการติดตั้งโปสเตอร์หรือโฆษณาแนะนำตัวผู้ลงสมัครไว้โดยเฉพาะ คือถ้าเกิดว่าไปติดตั้งในจุดที่ไม่ได้กำหนดไว้ก็คือผิดกฎหมายจ้า เลยทำให้บ้านเมืองเขาเป็นระเบียบไม่รกแล้วก็ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนเดินถนนนะคะ ทีนี้พอผู้สมัครต้องไปติดตั้งโปสเตอร์หาเสียงของตัวเองในบอร์ดเดียวกับคนอื่นๆแล้วเนี่ย มันก็ต้องเกิดการเปรียบเทียบอยู่แล้วใช่ไหม คือโปสเตอร์ของเราต้องไปแข่งกับโปสเตอร์ของคู่แข่ง บางคนเขาก็เลยสู้กันด้วยไอเดียการ create โปสเตอร์ค่ะ ทำยังไงให้ผู้คนจดจำตัวเขาให้ได้มากที่สุด นอกเหนือจากนโยบายแล้วเนี่ย ก็แข่งเรื่องความครีเอทีฟของโปสเตอร์นี่แหละ เวลามีการเลือกตั้งก็เลยมักจะเห็นโปสเตอร์หาเสียงหลาย ๆ แบบนะ มีทั้งแบบเรียบ ๆ แล้วก็แบบตลก อย่างคนนี้เขาเอาแมวมาชู อ่ะ คนนี้แนวอบอุ่นอยู่กับหมา ใครจะทีมหมาทีมแมวก็เลือกไปนะคะ ส่วนคนนี้มากับน่องไก่ แล้วก็คนนี้ก็มาสายฮาเต็มตัวจ้า